3 เคล็ดลับนะครับ สร้างตัวให้ไวสำหรับวัยรุ่นนะครับ วันนี้นะครับผมมีประสบการณ์ที่อยากนำมาก่อนอื่นนะครับคำว่าวัยรุ่นนะครับ ก็ผมขอนิยามก็คืออายุตั้งแต่ 29 ลงมานะครับ ก็คือ 10 ปลายๆนะครับ แล้วก็ 20 ถึง 20 ปลายๆนะครับ ถ้า 30 ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเข้าสู่วัยกลางคนแล้วนะครับที่หนึ่งนะครับก็คือว่า อย่ารอให้เรียนจบแล้วค่อยทำงานนะครับ เรานะครับอาจจะถูกปลูกฝังมาว่าอย่างนี้นะครับว่าเราต้องพยายามเรียนให้หนักๆเรียนสูงๆนะครับติวเยอะๆนะครับ ไปสอบ Entrance O-NET A-NET นะครับ ไปติวนู่นนี่นั่นนะครับ ไป take course อะไรต่างๆสารพัดนะครับ เรียนจบตรีจบโทจบด็อกเตอร์นะครับ แล้วก็พยายามศึกษาอย่างเดียวนะครับ แต่เอาเข้าจริงนะครับ สิ่งที่คุณมองข้ามไปก็คือในเรื่องของการทำงาน การทำงานมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเรียนจบก่อนแล้วค่อยทำงาน ในระหว่างเรียนเสาร์อาทิตย์ปิดเทอมนะครับ คุณสามารถหารายได้พิเศษโดยการทำงานก็ได้ มันเป็นการฝึกหัดประสบการณ์ และก็จะได้เงินตามมา จริงๆแล้วเงินมันเป็นเพียงองค์ประกอบครับ สิ่งที่มันสำคัญกว่าเงินมันก็คือประสบการณ์ อย่าง ตัวผมเองนะครับ ก็ตั้งแต่อายุ 14 แล้วนะครับ ไปขายของ ตาม ตลาดนัดคลองถมขายเสื้อผ้า ขายรองเท้า ตอนนั้นยังเป็นเด็กชายอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นนายด้วยซ้ำนะ 14 ยังเป็นเด็กชายอยู่ ไปขายของแล้วก็ได้ตังค์วันละ 50 บาท แต่ว่า สิ่งที่ผมได้ติดตัวมาตั้งแต่อายุ 14 นั่นก็คือทักษะการขาย อายุ 16 17 นะครับ ก็ไปเป็นเด็กส่งน้ำขายน้ำดื่มนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าปัจจุบันนี้ประมาณ จาก 17 จนถึงอายุ 30 กว่า ผมสามารถเป็นผู้ประกอบการโรงน้ำดื่ม จากเด็กส่งน้ำก็กลายเป็นผู้ประกอบการโรงน้ำดื่ม ซึ่งมันเกิดจากทักษะการขายของการฝึกฝน ซึ่งตรงนั้นมันไม่สามารถหาได้ในตำรับตำราที่เราเรียนมานะครับ เราอาจจะมีทฤษฎีเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าประสบการณ์ในระหว่างเรียน ก็ไม่ควรทิ้ง อันนี้อยากฝากไว้สำหรับวัยรุ่นทั้งหลายนะครับ ก็คือว่าถ้ามีโอกาสก็คือทำงานทำไปเลยครับ อาจจะเป็นเด็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ ค่าจ้างเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คือทำไปก่อน สิ่งที่คุณได้มากกว่านั้นก็คือ ประสบการณ์อันล้ำค่า ซึ่งมันไม่มีขายตามเซเว่นนะครับ อันนี้ก็เป็นทักษะที่ผมติดตัวมาตั้งแต่อายุ 14 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้จริงในเรื่องของทักษะการขาย แล้วก็ทักษะเกี่ยวกับการทำงานนะครับ ไม่ต้องรอให้จบนะครับ ทำเลยนะครับ มีโอกาสก็คือทำเลย เคล็ดลับที่2นะครับ เคล็ดลับที่2คือว่า จะไปให้ถึง100นะครับ มันมีหลายทางนะครับ คุณนะครับจะต้อง แหกกฎอย่ายึดติดกับกรอบความเชื่อแบบเดิมๆครับ 50 บวก 50 ก็ได้100 60บวก40ก็ได้100 2คูณ50ก็ได้100ครับลง105ลบ5ก็ได้100เห็นไหมครับว่ามันมีหลายทางนะครับไม่จำเป็นว่าเราค่อยๆไต่ค่อยๆไต่แล้วค่อยไปถึง100บางทีบางครั้งมันช้านะครับคุณจบอะไรมาคุณเรียนอะไรมาการทำงานมันไม่จำเป็นต้องทำงานตามที่คุณเรียนมาทุกวันนี้อาชีพมันหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น foodpanda หรือแม้แต่ธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกส์ต่างๆซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างที่จะหลากหลายเปิดแล้วก็มันจะเป็นในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีต่างๆแล้วซึ่งในสมัยวัยรุ่นก่อนนั้นของผมมันยังไม่มีแล้วปัจจุบันนี้มันเป็นโอกาสสำหรับวัยรุ่นทั้งหลายนะครับก็สามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกหัดและพัฒนาได้ เห็นไหมครับว่า อย่างเช่นตัวอย่างนะครับคุณอาจจะเคยเห็นคนสมัยเก่านะครับซึ่ง พอจบทำงานใหม่ๆนะครับเริ่มขับ Vios นะครับต่อมา Altis มาก็จะเป็น Camry กว่าจะได้ขี่เบนซ์นะครับอายุ 50-60 คุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคุณถึงเห็น ชายแก่ๆอาแปะแก่ๆขับรถเบนซ์นะครับซึ่งกว่าเขาจะไต่เต้ามานะครับต้องใช้ระยะเวลานานมาพอสมควรแต่ทุกวันนี้คุณดูสิครับอายุ 20 ปลายๆ 20 ต้นๆครับขับรถสปอร์ตเบนซ์ปอร์เช่ซุปเปอร์คาร์อะไรต่างๆเห็นไหมครับว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับอย่ายึดติดเกี่ยวกับกรอบเดิมๆนะวิธีการไปถึง100มันมีหลายเส้นทาง นะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับที่2เคล็ดลับที่3นะครับคือว่า วัยรุ่นทั้งหลายนะครับอย่ากลัวและรังเกียจงานขายครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตั้งแต่เราตื่นนอนมาจนถึงค่ำนะครับล้วนแล้วแต่เกี่ยวกับการขาย ในโฆษณาในสื่อต่างๆนะครับมีแต่การขายเต็มหมดนะครับอันนั้นมันเป็นในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการขายการทำงานมนุษย์เงินเดือนก็ต้องขายคุณวุฒิขายความสามารถ แล้วก็ได้คือในรูปของ อัตราเงินเดือน ทำธุรกิจ มันก็ต้องอ้างอิงเกี่ยวกับการขายโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วบางคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบงานขาย แต่ถ้านะครับเราเปลี่ยนมุมมองหรือทัศนคตินิดหน่อยใหม่ว่านะครับการขายแท้จริงแล้วนะครับมันเป็นการผลิตสินค้าหรือการบริการอะไรบางอย่างเพื่อแก้ปัญหาให้คนย้ำนะครับว่าการขายจริงๆแล้วผลิตสินค้าหรือการบริการอะไรบางอย่างเพื่อแก้ปัญหาให้คน ยิ่งถ้าคุณแก้ปัญหาให้คนมากรายได้ของคุณมันก็จะมากขึ้นตามไปด้วยแค่นี้เองนะครับคุณก็จะมีมุมมองหรือวิธีคิดแบบใหม่เกี่ยวกับการขายของผมนะครับซึ่งใช้มาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เอามาใช้ในเรื่องของผู้ประกอบการโรงน้ำดื่มและธุรกิจร้านอาหารและก็ผู้กำกับนะครับผ่านไปในวันนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับสำหรับวัยรุ่นเลยนะครับก็คือ คุณต๊อบอิทธิพัฒน์นะครับเจ้าของเถ้าแก่น้อย นี่ตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะเคยกินนะครับ อย่าเพียงแค่กินนะครับ ถ้าคุณมองลึกลงไปแล้วนะครับ ประวัติของเขาไม่ธรรมดานะครับ ผมเองนะครับก็ชอบอ่านหนังสือนะครับนี่ หนังสือของคุณต๊อบอิทธิพัฒน์นะครับ คุณต๊อบอิทธิพัฒน์นะครับ เป็นหนังสือที่ผมอ่านแล้วชอบนะครับ ได้ไอเดียได้มุมมองในการทำธุรกิจหลายอย่าง เป็น แนวคิดสำหรับวัยรุ่นนะครับในการสร้างตัวนะครับ จากนะครับเด็กติดเกมนะครับ เรียนหนังสือไม่จบนะครับ ก็ออกมาทำ ธุรกิจคือขายเกาลัดนะครับ แล้วก็มาจับธุรกิจในเรื่องของสาหร่าย นะครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับก็ ไปโลดเลยนะครับ ก็ขยายไปทั่วอาเซียนแล้วนะครับ เกิดว่านะครับไม่อยากอ่านหนังสือล่ะทำไงนะครับ สามารถไปดูนะครับหนังเรื่อง The Top Secret วัยรุ่นพันล้านได้นะครับ ซึ่งเป็นหนังนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับสร้างมาจากเรื่องจริงนะครับของคุณต๊อบอิทธิพัฒน์สำหรับวัยรุ่นเลยนะครับ ก็เป็นไอเดียเป็นแนวคิดนะครับว่าในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กว่าจะได้มามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอันนี้เป็นข้อคิดนะครับ3หลักคิดที่ให้ไว้นะครับ สำหรับวัยรุ่นนี้นะครับ เพราะคนที่รู้จุดหมายปลายทางคือคนที่เดินทางไปได้ไกลที่สุดนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสำหรับวันนี้สวัสดีครับ